กั้งตัวใหญ่มาก
ว่ามันซื้อตรงนี้ได้เลย แต่ร้าน
ใหญ่เวอร์
สุดสุดเอาเลย ยาวไปหัวกุ้งนะคะ ไปทำอุ้ยน่ากินมาก
ตรงตอง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรีนะคะ วันนี้มาถ่าย hiwwhee ก็เลยแวะมาที่ที่ชอบที่สุด นั่นคือที่ไหนคะน้องก้าว
ที่สุดราไวย์ซีฟู้ด
ราวัยจะเป็น เออ
เออเห็นไหมล่ะ
จ้องหน้าอ่ะเดี๋ยวเราพามาดูดีกว่าว่าตลาดจะมีอะไร จะบอกว่ามันจะเป็น feel แบบซื้อของสด
แล้วก็เลือกให้ร้านทำได้เลย
นี่นะคะ ร้านแรกสำหรับใครเคยมา ก็น่าจะรู้ว่ามันซื้อตรงนี้ได้เลย
กั้งตัวใหญ่มาก
แต่ร้านที่ทุกคนแนะนำให้กินก็คือ
คุณพาซีฟู้ด
คุณพาเท่านั้น
ทุกรอบที่มาต้องกินร้านนี้
อันนี้หอยเชลล์เหรอ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าปิงทะเล
ที่คนเกาหลีชอบกินเนี่ยพี่เพชร
สวัสดีค่ะอุ้ยมีปูด้วยนะกิน
จ้าเอาอะไรดีจ้าน้องถามได้นะจ้าทางนี้ได้นะจ้า
ค่ะแม่ ใช่แล้วร้านเยอะมากพี่สาว
ใช่ปะเวลามาอยู่ร้านอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าตัวเองสวยเขาเรียกตลอด
วิว
เปอร์สตาร์
อ๋อคุณพี่
พี่หนูกุ้งมังกรเจ็ดสีเลยตัวนี้สวยมาก
อุ้ยเวลามันสวย
มีสีอยู่ตัวเดียว เอาตัวนั้นเอาตัวนั้นเลยสีเขียวเลย เดี๋ยวจะไปทำซาซิมิ
สองตัว
ขอปูไข่หน่อยจ้า
อีก้านั้นหอยอะไรอ่ะ
นี่ หอยมะระหน้าตาน่ากลัวมากแต่ซาชิมิคือเลิศ
เอาหอยหวานด้วย
แม่ไปไหนต่อ
หรือว่าจะไปซื้อปลาร้านนู้นอยากกินปลาไปปลาเต่าเต้ยมา แล้วพี่เขาเรียกกันแค่เนี้ย
ปลากล้วยปลากล้วย
ไหนพี่พูดใหม่ดิ ปลากล้วย แบบที่บอกเพื่อนไปกินนะปลากล้วย พี่พูดทำอย่างนี้ปลากล้วย
เบาๆอ่ะ
เฮ้ยกล้วยทำใหม่ มาแล้วมาแล้ว ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตลาดยาวสุดลูกหูลูกตานะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากมากินก็สามารถมาซื้อได้เลย แต่ที่มาครั้งแรกวาวซ่าปะ
ใช่ตกใจอาหารทะเลพัทยาที่เคยมีไม่ไม่ขนาดนี้
นี่นะคะโอ้โหสดมาก
ปูห้าตัวพอนะ
ไม่มีปูไข่เหรอ มีแต่ปูม้าเหรอ
ปูไข่ปูม้าครับ
อ๋อ เป็นปูม้าไข่เหรอ
ใช่จริง
อ๋อสำหรับใครที่จำห้ามบอกว่า
เออ
ปูไข่ด
ไม่ต้องกินสดขนาดนั้นก็ได้
เออ ใช่แต่มาที่เนี่ยคือมันสดอยู่แล้ว เขาเรียกว่าเป็นท่าเรือท่าประมงที่เขาเพิ่งเอาขึ้นมา
เออ อีก้าวซื้อมาราธอนมาก
ำทีละอย่างนะครับ
อากดเลย
ตัวใหญ่สามร้อยห้า ตัวเล็กร้อยเดียว แล้วก็นี้ปูดำห้าร้อยหกสิบบาท
อ่า
ร้อยเดียว
อันนี้สองร้อยบาทก็พอจ้ะอันนี้นะ
อ่า
คือหอยหวานสองร้อย
ไอหวานน้ำผึ้งเลิศ
จ้า แล้วก็อันนี้ร้อยเก้าสิบบาทก็พอจ้า
อ่า
แล้วก็นี้หกร้อยห้าสิบบาท แล้วก็นี้ร้อยเดียว
หา
เห็นไหม เชื่อหนูยัง
แล้วก็อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเป็นหกสามหนึ่งศูนย์จ้ะ
ลอด
ถูกมาก น้องมาต้อนรับเวอร์ มาคุณแม่สแกนสแกน
อันนี้หนูถือถ่ายรูปด้วยปะ
ถ่ายได้เลยจ้ะยิบถ่าย
หยิบ
โอ
นี่
อืมใหญ่โมอีกแล้ว
้ วันนี้เป็น
ใหญ่เวอร์เต็มตัวหล่อนครึ่งตัว
นี่ไง
เราซื้อเสร็จแต่แม่ก็เลือกได้เลยทั้งแขกว่าอยากให้ร้านไหนทำ
อะ แต่เนี้ยเป็นร้านที่
ทุกคนแนะนำ
คือเราอะกินคุณพาแล้วเราก็ถามทุกคนว่า ปกติพี่ไปกินร้านไหนกัน คุณพา
ทุกคนก็บอกว่าคุณพาโอเค
เพราะว่าค่าทำมันจะอยู่ที่ราคา
ก็คือหนึ่งกิโลอะร้อยหนึ่งทุกเมนูจะทำอะไรก็ได้ร้อยเดียว
เออ เออ เออ
ลด
เราซื้อไปห้าพันกิโล
ก็บอกไปอีกห้าพันคูณร้อย
ไม่ก็มาดูกันวันนี้มันเป็นยังไง
แม่คุณพานะ
มึงเราสั่งเยอะมากเลยอะถ้าถ้ามีคนบอกว่า
จริง
อุ้ยเจ็ดพันแพง อยากเดี๋ยวก็ให้เดี๋ยวให้ดูบนจาน
อยากให้ดูอยากให้ดู
เดี๋ยวดูตอนมันเป็นเมนูก่อน นี่นะคะร้านคุณพา
ก็คือทั้งหมดเนี้ยค่ะ ที่เราสั่งมาคือ 7 กิโลที่ร้านก็จะเป็นกิโลละ100 บาท แล้วก็ถ้าเป็นหอยเป็นตัวที่เราสั่งมา 60 บาท แต่ถ้าเป็นยำสาหร่ายอย่างเงี้ยพร้อมเครื่องเคียงอยู่ที่ 50 บาท
ลูกค้าเอาเลือดกุ้งมังกรด้วยไหมคะ
เลือดกุ้งมังกรแต่
เลือดเอาไปทำ
เอาเอามาใส่ต่อไปให้นี่ช็อตหนึ่ง
สไป
หนูแพ้กุ้ง
เคยกินหรือเปล่า งั้นอีกกะทีแล้วกัน
กะทิเลือดกุ้งมังกรหนึ่ง
โดบโดบ
แม่ซาชิมิที่เนี่ย มันเป็นที่เดียวที่บางอย่างมันกินได้ เพราะกรุงเทพอะมันไปไม่ถึง
ไม่หลดเหรอ
มันไม่โหลดอย่างกุ้งมังกรลายเสืออะ
มันไม่หลดเหรอเออ
ใช่อีกุ้งลายเสือไปถึงที่อื่นไม่ได้ต้องกินที่นี่
ยมเหรอ
มันยมมันตายอ๋อง
เออตายอ๋อ
ที่นี่มันสดหอยมะระก็ซาชิมิสองตัวไปเลยแบบสับอะไรอีก หรือว่าอันนี้ก็ซาชิมิ
ไม่ได้นี่ต้องเผาต้องเนี่ย
เป่าต่อ
หรืออันเนี้ยแบ่งครึ่งได้ปะครึ่งหนึ่งซาชิมิครึ่งหนึ่งแบบผัดอะไรอย่างเงี้ย
ผัดอะไรมาก็ได้
ได้ค่ะ เอาคั่วพริกเกลือไหมคะ
หรือต้มก็ได้มันมีต้มยำใช่ปะ
มีค่ะมี
เออ งั้นเป็นต้มยำ
น้ำข้นหรือน้ำใส
น้ำข้นดีกว่านะน้ำข้น
หรือว่าลูกค้าจะเอาเป็นตัวซาซิมิเอาหัวไปต้มยำ
ได้ได้ได้คุณพี่เลิศมากเลยอะ นี่อีกเมนูนะคะ
ใช่ปะ
เป็นหอยนาง สดสดๆ ว้าว
แต่เราก็น่าจะ
พี่นัทฉันน่ะเคยมาภูเก็ต ฉันเคยกินแล้วกับลูกพีช
มาหา
มันจะเป็นเวลาทุกครั้งที่เราซื้อกุ้งมังกรอะเขาจะเอากุ้งมังกรอะ จากเลือดที่หัวมันอะ แล้วก็ใส่กับ
หมายถึงมันกุ้งใช่ไหม
เลือดเลย
ไม่คือเลือดมันเลย
เลือดกุ้งมังกร
เลือดมันมีนิดเดียวเลือดเลือดมังกรมีเดียว แล้วเอาไปใส่กับสไปซ์เพื่อให้พี่นัทกินโดบ
กินทำไมอะ
โดบแข่งปัก
เขาบอกว่ามันเป็นยา
แต่ถ้าตายแล้วอะก็คือจะไม่มีในกรุงเทพมันก็จะมีแบบ
เดี๋ยวลองเลย ถ้าตายปุ๊บเลือดมันหาย
อะ
ได้ เดี๋ยวลอง
น้องก้าวเลือกมาแล้ว size size นี้น่าจะพอดี
ใช่
อ่าใส่พริกเผาหน่อยนี่นะคะ อันเนี้ยเลิศเลิศ
เริ่ม
ซอก่อนเดี๋ยวลืมหนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง อืมรส
ตามด้วย welcome drink จากน้องมังกล้วย มังกี้เจ็ดส
กินเลย
ี
เนี่ยเหรอ
น้องก้าวไปกินยัง
มีเลือดจริงเหรอ
ม
นั่นแหละคือเลือดของกุ้ง
ี
พี่นัทกินเลยยังหนึ่งสอง
มังกร
ไม่รู้สึกอะไรเลยนะ
จริงเหรอ
เขาผสมสไปซ์กับไอ้นี่มาแล้ว
เออเหมือนสไปซ์เลย ไม่รู้สึกเลย
เออทำไมที่นี่ไม่รู้สึกว่าลูกพีช
แต่ที่นั่นมันไอ้นี่เนาะ
ที่นั่นน่ะเป็นหัววุ้น
มันเป็นอะไร ไหนตอนแรกจะแกล้งกูทำไม
ที่นั่นน่ะเป็นหัววุ้นแบบ
ไม่ได้
อย่างนี้เลย รอดมาแล้ว อันนี้จะเป็นการกินหอยมะระครั้งแรก
อุ้ย
เพราะว่าน้องก้าวบอกว่า หอยมะระถ้ามากินต้องมากินที่นี่เท่านั้น เพราะว่าห้ามตุยเลยฝนตกปุ๊บตุยเหม็นเลย
ที่สุด สุด อาจจะต้องชิมก่อนแบบไม่ต้องจิ้ม พี่วีเขาแนะนำใช่ แล้วค่อยจิ้มอะไรนะโซยุ เป็นไง
ดึกดุยอร่อยมาก มันเป็น feel เหมือนนี้พี่นัท
ถึงอะไรคะเจ
เป่าฮื้อแต่เคี้ยวได้
อืม
เพราะพี่เป่าฮื้อสดแต่เคี้ยวไม่ได้ใช่ปะ
เออ
นี่แล้วก็นี้ อันนี้มาภูเก็ตทุกรอบก็จะกินกุ้งมังกร อันนี้
วิ
ลายชัดไปปะ
เนื้อยังเด้งอยู่เลยอะ
ใส่นี้หน่อย ไม่หน่อยหรอกกูกูกิน
จริงๆ กุ้งมังกรนี้ต้องกิน อันนั้นหรือกินซีฟู้ดวะ
กินได้หมดแม่ แต่จริงๆอะซีฟู้ดมันเป็นแบบทำลายรสชาติไงแม่ มันจะไม่ได้แบบความสด
หวานซ้
ที่สุดสดอร่อยมากทุกคน
เดี๋ยวพี่สาวลองกุ้งลายเสือ
ซาชิมิ
กุ้งลายเสือเด้งมาก
ำปลาหมึกมาแล้ว
ถ้าเป็นแบบเนี้ย เพราะว่าเคยกินบนเรือตกหมึก
ใช่ไหมแข่งเลย
จะกึกกึกเหมือนกินยางลบ อืมแต่อันเนี้ยบางกินได้กะทิทำไมอะงุมๆเข้าไปดิ มันก็คือปากเหรอ
เอา
เป็นไรอะ
ไม่ค่อยชอบกินของดิบ
เหมือนมันจะร้องไห้
กะทิไม่ชอบกินของดิบ
นี่นั่นยังไงนะ
เราร้องไห้ทำไมเรากูร้องไห้ตามมันทำไมนะกูไม่
แล้วเราไม่ได้บังคับกินด้วยนะ แต่อยากลอง มึงจิ้มซีฟู้ดยัง เอาแล้วมึงไม่จิ้มอะ ถ้ามึงไม่กินอะ คือคนที่ไม่ชอบกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยซีฟู้ดอะจะช่วยได้ซีฟู้ดเป็นอาหารที่แบบลบกลิ่นลบรสชาติของทุกอย่างอุ้ยมาแล้วหูน่ากินมาก นี่ไม่เคยกินกุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือ
ตลาดบ้านเรามันไม่ไม่หลดไงแม่อุ้ยชิ้นใหญ่มาก อันนี้ขอจิ้มกับซีฟู้ดแล้วกันแน่บอ
ต่างกันมะ
อันนี้นุ่มกว่าอันนี้กรอบกรอบเด้งกรอบเด้ง
อันนี้เหมือนกุ้ง
อืม อันนี้ feel กินกุ้งแช่น้ำปลาแต่เนื้อแบบเลิศ
อืม
อาแม่นี่มาแล้ว
ซอสกันเลยปลากล้วย
ไม่เคยได้ยินชื่อปลากล้วยในกรุงเทพเนาะ
ปลากล้วยแบบว่าน่ากลัวปะเออแบบ
ถ้ากล้วยกระเทยน่ากลัว
ปลากล้วย
กลัวต้นกล้วยเหรอ
อร่อยมากเนื้อมันจะทรายนิดนึง
อืมกับเกือบจะเหมือนปลาสำลี
ปลาแบบเป็นปลาตะเพียนเลยนะ
อืม
อร่อย ลาวัยจะไกลจากตัวเมืองหน่อย
ไม่หน่อย
แต่ขอให้นั่ง
อยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยอะ
แต่ขอให้นั่งรถมาเพราะว่ามันสดจริงคุ้มจริง เพราะว่าถ้าเราไปกินตามในเมืองเลยอะสองหมื่นกว่า มาเพิ่มอีกแล้วน้องนัทอันนี้พี่นัทน่าจะชอบ feel กับข้าว
ไม่หยุดเลยอะ
ว้าว หนุบหนับช่ำๆเลยคุณผู้มึงภูมิใจในตัวอีก้าวลูกน้องปะ
กูสอนมาดี
ไข่เจียวมันยังสั่งอะ นี่ค่ะยาวเลย ยาวไป
นี่หมดยังอะที่ที่ซื้อมาฮะ
ยังสิ
ตอนแรกกำลังจะบ่นว่าโอ๊ยเจ็ดพันก็แอบจุกอยู่นะ
เออ
ตอนนี้อยากพูดว่าปะพอแล้วพอแล้ว
อาหารทะเลที่ชอบที่สุดคือหอยหวานค่ะ ไม่
มากแล้ว อืม ไม่หมดจริง มากแล้ว
กั้ง กลับมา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 แล้ว
บ้าตาย นี่กะทิงงแล้วว่าวางไหน
ที่หมดยังอะ เหลือปู
โอ๊ยมาแล้วโอ๊ย
แม่พูดไปทางการครับอะคุณผู้ชมที่บอกว่าทำไมกินแพงจังเจ็ดพัน
ไม่แพงค่ะย้ำว่าไม่แพงค่ะ
กูบอกเลยว่าถ้าในตัวเมืองสองหมื่นกว่า
ฟังนะที่สั่งมากินวันเนี้ยวันเนี้ยเรามากินกันเจ็ดคนใช่ปะจริงๆอะยี่สิบคนก็กินได้ เยอะมาก
อุ้ยพี่เนอ
น่ากินมาก
แม่เลย เอาเนื้อออกมาให้หน่อยเซจิ้มด้านข้างเลยเออเบิบเบิบอุ้ย
อุ้ยหลุดเลยแม่ โอ้ยนัวมากนัวมาก
อุ้ย อุ้ยน่าน่าอีสมาก
กลัวพริกเกลือ
โอ้ ยคุณคุณค่ะ
เต็มเวอร์
น่าอีสมากหนึ่งคำแบบ เน้นๆ
ไปพี่สาว โดะ
อืมกั้งอร่อยมาก สุดๆอืม
เลยไม่นานพี่นะ นี่
อันนี้เป็นเมนูที่เราดัดแปลงมานะคะอันนี้เป็นกุ้งมังนะคะ
ไว้ตรงนี้ก็ได้
ที่เราเอาเนื้อน้องซาซิมิที่เหลือมากินกับหัวกุ้งนะคะ
ไม่มีไว้ตรงนี้เลย
ไปทำอุ้ยน่ากินมาก ดูดิ สุดๆ แล้วก็จะยั่วน้ำลายคุณผู้ชมไปเรื่อยๆนะคะนี่ตักมาแล้วน้องกุ้งมังกร ต้มยำว้าน้ำต้มยำสวยมาก ฟังนะ ถ้าใครอยากจะลองกินซาซิมิอะให้ลองกินคำสองคำเพราะเอาไปทำต้มยำอร่อยมาก
จริง
เนื้ออร่อยมาก มองอะไร มาอุ้ยไหนมึงบอกมึงอิ่มแล้ว
ไปพี่สาว
ปูไข่จ้าปูไข่ นี่เลยกูราดนี่เลย
ไปรส
เลิศ
อืม
อื
อืมรสปัง
ม
ข้าวเหนียวมะม่วงมาแล้วของหวานแล้วก็อาหารของเราได้หมดไปแล้ว
เลยดูเตา
น้องก้าว
ร้อยหรอ
เอาจิบไหม
แกะกั้งเวอร์
มึงกินจนหมดวินาทีสุดท้ายอะ ไม่เหลืออะไรเลย
สรุปเจ็ดพันคือคุ้มมาก แล้วค่าทำกับข้าวเท่าไหร่
เจ็ดร้อยปะฮะ
อย่างละร้อยเมนูละร้อยเขาคิดแค่เมนูละร้อยไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนเมนูละร้อยหมดเลย
ก็แปดพันอะไรอย่างเงี้ยตีตีน้ำเนิ้มอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเลยละ
อิ่ม
คุ้มมาก
พูดดิ อ่ะใครก็ลองมาเที่ยวดูเพราะว่าเออเที่ยวในเมืองมันอาจจะแพงไงเราไปเที่ยวแบบไกลหน่อย
ใช่จริงๆก็ไม่ได้ไกลมากหรอกก็นั่งรถมาประมาณแบบสามสิบสี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยเพลินๆนั่งเพลินๆนั่งเพลินๆ
อืมชั่วโมงนะคะ
หรือว่ามันสลับ
เมาๆกับเพื่อนมาบนรถแป๊บเดียวก็ถึง
เออ
แก่ยากจริงด้วย
ปิดรายการให้หน่อยขี้เกียจอิน
หนูเหรอ
มึง dead air ทำไม มึงหน้าเมื่อกี้มึงเหมือนไอ้นี่แหละตอนไอโฟนมันโหลดอ่ะ
ก็ไม่รู้นึกว่าเปิดกล้องหน้า ใครอยากกินก็มาลาวัยซีฟู้ดถูกและคุ้มและดีที่ภูเก็ต มันก็มีอยู่
กะทิปิดรายการให้หน่อย
กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้พี่เฉลิมศรีด้วย
เออ ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากให้ไปกินอะไรที่ไหนอีก อันนี้ก็ถือโอกาสมาถ่าย hiwwhee แล้วก็เลยพาพี่นัทมากินด้วยในวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ bye
บา
bye
ย
มึงถอดเสื้อในในร้านเหรอเลิศทำถูกแล้ว
มันอีปลาหมึกเหรอ
เสร็จแล้วกำลังจะเมาว่ามือเหม็นไปหมดเลยตอนนี้
ที่ตรงนี้ไฟ
คือกินอาหารอีกินอะไรอย่างเงี้ย มือเหม็นอย่างเงี้ย ติดไปสามวันนะ
จริง
ล้างไม่ออก อะไรก็ล้างไม่ออก
มือไม่ได้เหม็นอย่างเดียวค่ะถ้าเป็นชะนีอ่ะ
มีค่ะ
เพื่อนกูบอกตลอดเลย
เหรอ
แต่ตรงนั้นด้วย
เพราะว่าอาหารทะเลอะคือที่สุดนะ เวลาแบบเอาพูดตามตรงว่าขี้อะ
สุดๆ
ขี้เหม็นมาก
แต่มันมีอย่างหนึ่งที่หายนะ ถ้าติดมืออะสบู่นกแก้ว ล้างอะหาย
เนี่ย
อันนี้ไทยอินเหรอ
มะนาว
tie-in แต่ตอนนี้มันไม่มีขายแล้วไม่ใช่หรอ?